ไม่มีโค้งที่แบบเราต้องเบรกครับเราก็แค่ปล่อยไหลไป
คามอนมีอะไรให้บ้าง
อันนี้มันโค้
แต่อันนี้คือแบบถ้าเราใส่แม็กตรงหน้าเส้นเนี่ยแล้วโค้งข้างหน้ามันจะเป็นยังไง
งหักศอกเลยนะฮะ
ใช่
โค้งยูเทิร์นโค้งหักศอกโค้งตัว S เงี้ยครับแล้วคุณต้องเข้าโค้งพวกนี้ได้ทักษะของการขี่รถที่มันเบรกไม่ได้ครับแล้วก็ฟรีขาไม่ได้ครับ
ไม่มีกระติกน้ำแบบ
โอ้โหเป็นพี่คงคิดว่า
สวัสดีครับ
แฮนด์ต้องจับไม่ปล่อยแล้วครับเอาไปแล้วครับ
โอ้แบบ
ลุ้นแทนลุ้นแทน
fixed gear ออกไปแล้วนะครับ fixed gear ออกไปแล้วนำโด่งเลยลูอิสนะครับม่อนยังไว้เชิงอยู่นะครับ
ปล่อยมือกินน้ำอย่าว่าจะปล่อยมือครับต้องจับแฮนด์ให้ ตลอดครับ
ช่วงนี้แอลกอฮอล์ยังไม่ตื่นตัว
โหเปิดก่อนเลยนะครับเริ่มมาอย่างที่บอกนะครับรถมันไม่มีเบรกนะครับ ไปแล้วต้องไปเลยนะครับ ไปก่อนได้เลือกลายก่อนนะครับ อย่างเข้าโค้งนี้เราต้องลายการเข้าเนี่ยมันต้องเป๊ะนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะว่ารถมันเบรกไม่ได้นะครับมันชะลอไม่ได้อะเต็มที่ก็ผ่อนขาลง เริ่มมาเบรกออกมาก็ แตกกลุ่มเลยนะครับ3 คน 4 คนออกมาเลยนะครับ มีการพยายามเรียกจะให้มีการผลัดนำช่วยกันนำนะฮะ สังเกตขาที่ปั่นนะครับหลายคนเนี่ยรอบที่ปั่นเนี่ยขาไม่เท่ากันนะฮะอยู่ที่การเลือกเกียร์นะครับ
ใช่ครับ
บอกถูกหรือยังไงนะฮะ เบาๆหน่อยนะครับให้สัญญาณเพราะว่ามันเป็นโค้งยูเทิร์นนะครับ
เนี่ยครับตอนนี้ก็ชะลอความเร็วแล้วครับ
ดูครับเอาจะเสียบกัน อุ้ย ลุ้นแทนนะฮะไม่เป็นไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ย ก็เพิ่งจะมาลองขี่ fixed gear กันแบบความเร็วมีความเร็วจริงๆก็ตอนนี้นะครับรอบแรกรอบสองผมว่า หลายคนก็คือลองดู feel อยู่ว่าโค้งบางโค้งเนี่ยพอใช้ความเร็วแล้วเนี่ยมันเข้าได้ มากน้อยแค่ไหน โอ้โห คนที่นำอยู่นี่ ดูแล้วใช้ได้เลยนะครับทักษะการขี่ทำงานถ้าใครไม่เคยขี่นะครับบอก
ถ้าคุณเหนื่อยคุณก็เบรกไว้ได้ด้วยครับ
โอ้โหนะฮะต้องมีสตินะครับต้องเข้าใจการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ย มันจะแตกต่างจากจักรยานที่มันฟรีขาได้เลยนะฮะ ตอนนี้เบรกออกไป เดียวๆเลยนะครับหนึ่งคนนะครับผ่านไปแค่รอบแรกนะครับดูเดือดเลยนะครับ ส่วนข้างหลังมานะครับเป็นนักปั่นทั้งไทยและต่างชาตินะครับตอนนี้พยายามจะ เรียกว่าคุมไว้นะครับไม่ให้หนีไม่ให้ขาดไปนะครับ ส่วนข้างหลังไล่มาเสื้อสีฟ้านะครับ เสื้อสีฟ้านี่ก็เป็นนักกีฬาระดับ เยาวชนทีมชาตินะครับ
เป็นนนทศักดิ์รักษาศรีครับ
ครับผมจากทีมปกติจะแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับจะแข่งเป็นพวกระดับพวกสปรินต์พวกอะไรฮะ
ครับเป็น น้องเป็นตัว1,000 เมตรครับ เป็นนักปั่น1,000 เมตรครับ1 กิโลเมตรครับ
แต่วันนี้แข่งกันเกือบๆร่วม10 กิโลนะครับ
ครับ1,000 เมตร10 ครั้งครับ
ฮะ มาดูทักษะแบบนักแข่งในสนามแข่งมาเจอกับนักแข่งในสนามข้างนอกเนี่ยนะครับ โหตอนนี้ที่หนึ่งอันดับหนึ่งยังหนีเดี่ยวโดดออกมาอยู่นะครับ แต่เริ่มแผ่วแล้วหรือเปล่าครับ พอตอนนี้ข้างหลังเริ่ม เหมือนจะช่วยกันนำนะฮะเพราะว่าทุกคนเริ่มขี่แล้วเริ่มคุ้นเคยกับการ เพสความเร็วละนะฮะจะเห็นเลยนะครับว่าขาเนี่ยหมุนไม่เท่ากันนะฮะทั้ง3คนเลย ที่ไล่อยู่เนี่ยนะฮะ เนื่องจากเกียร์ที่มันทดไม่เท่ากัน เขาโค้ง S แรกนะครับ อ๋อโค้งยูเทิร์นนะครับโทษนะฮะ และเดี๋ยวจะเป็นโค้ง S นะครับ หักซ้ายหักขวานะครับ ก็ดูนะครับว่านักกีฬาที่หนีออกมาคนเดียวตอนนี้นะครับจะ ยังสามารถรักษาระยะห่างเอาไว้ได้หรือไม่นะครับ
โอ้แต่เข้าโค้งเนียนเหลือเกินครับ
ได้เปรียบนะฮะได้เปรียบ ข้างหลังนี่อย่างที่ว่าจะมาเสียบกันบนโค้งแล้วเบรกก็เบรกไม่ได้นะครับฟรีขาก็ฟรีไม่ได้เนี่ย นี่ถ้าคนนำลายลำไม่ดีนำแหกนี่ กลายเป็นยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่ากลุ่มนำมีทั้งหมด4คนด้วยกันนะครับ รอบเข้าสู่รอบที่3นะครับ กลายเป็นกลุ่มนำตอนนี้มีทั้งหมด4คนด้วยกันนะครับน่าจะร่วมมือกันได้ดีนะครับและมี
ห้าแล้วครับเพราะทันคนหน้าแล้วครับ
นนทศักดิ์ เข้ามาอีกคนนึงนะครับอันนี้เป็นรถแข่งในลู่แบบเต็มสูตรเลยนะครับล้อดิสล้อหน้าเป็น4ก้านนะครับ
เต็มสูบเลยครับ
ดูเขาอาจจะ เตรียมว่า เหมือนจะเร่งแล้วนะฮะ กะออกไปทีเดียวช็อตเดียว แต่ดูความแข็งแรงแล้วข้างหน้านี่โอ้โหเอาละครับออกไปเลยครับออกไปแล้วนะครับ เสื้อสีฟ้านะครับออกไปทางด้านขวามือสุดของท่านผู้ชมนะครับ ออกไปคนเดียวเลยนะครับ ข้างหลังยังมองหน้ากันอยู่นะครับคนที่กวักมืออยู่นะครับก็คือลูอิสนะครับผม
ไม่ไล่ครับ
เดอโซซ่านะครับคนนี้ก็เป็นนักปั่น ต่างชาติที่ ทำมาหากินอยู่จังหวัด Chiang mai ในจังหวัด Chiang mai นะครับคนนี้ก็ปั่นอยู่ประจำเลยครับ พยายามบอกโบกมือให้ช่วยกันครับอย่าปล่อย ให้ห่างไปนะครับตัวแรงออกไปแล้วนะครับ ลองมาดูก่อนนะครับว่านนทศักดิ์ที่เป็นนักกีฬาปั่นระยะ1,000 เมตรระยะสั้นเนี่ยนะฮะ จะสามารถยืนระยะออกไปได้ไหมนะครับนี่ออกไปจริงๆนี่กะ หนีไปเลยนะครับเนี่ย เหมือนข้างหลังจะ เริ่มเกี่ยงกันหรือยังไงนะครับทำให้ ลูอิสเริ่มมีอาการ บอกให้ทุกคนช่วยกันนำหน่อยอย่าปล่อยให้ขาดออกไป เพราะว่าระยะที่เราทำความเร็วได้จริงๆเนี่ยมันมีไม่เยอะเท่าไหร่ นะฮะเพราะมันจะต้องเข้าโค้งละมันเขาจะบอกว่าเฮ้ย เข้าโค้ง ต้องผ่อนนิดนึงนะฮะมาเร็วเกินเดี๋ยวเข้าโค้งไม่ได้นะฮะ จะพากันแหกไปหมดอ้าวเป็นว่า
โดนไล่ทันนะครับ
นนทศักดิ์ที่ออกไปจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ขาดออกไปสักเท่าไหร่นะฮะยังมีระยะ อยู่ใกล้ๆเท่านั้นเองนะครับโอ้โหเห็นยางเส้นเล็กๆเดี๋ยวนี้รถเสือหมอบจริงๆนี่เราเป็นยางเส้นใหญ่หมดนะฮะยางหน้า25 28กันหมดนะฮะ
ใช่ครับ
fixed gear นี่เรายังใส่ยางเส้นเล็กกันอยู่นะครับ
23นะครับ
เดี๋ยวนี้ให้กลับไปขี่พี่ตอนนี้พี่ใส่ยาง28 25 8 25 28ขี่นี่ให้กลับไปใส่ยาง20 23เหมือนนี่ไม่รู้สึกไม่มั่นใจละ ก็ยังทันกันนะฮะไม่
รู้สึกว่าจะล้มเมื่อไหร่อะ
เรารู้สึกว่ากลายเป็นว่า เรายางที่เราเชื่อกันมาว่ายางเส้นเล็กอะพอมันขี่เนี่ย มันแรงเสียดทานจากพื้นมันน้อย
ใช่ครับ
แต่มันกลายเป็นว่าพอมันขี่เร็วๆอะรถมันไม่นิ่งความ
มันไม่มั่นคงครับ
มันไม่เสถียรภาพมันไม่เอื้ออำนวยพอยางเส้นใหญ่กว่าเนี่ยยางมันนิ่มแล้วพอขี่เร็วๆแล้วรถมันนิ่งแล้วคุมง่าย
นิ่งกว่า
การรักษาความเร็วมันดียิ่งขี่เป็นกลุ่มแล้วโอ้โหยิ่งห่อกันไปความเร็วแบบ สูงจะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีจักรยานมันพัฒนามาค่อนข้างมากครับความเร็วเฉลี่ยแม้แต่ในการแข่งไม่ใช่แต่การแข่งโปรทัวร์การแข่งในระดับ
บ้านเรา
บ้านเราหรือแม้แต่ชาวบ้านเราขี่เนี่ยความเร็วเฉลี่ยยังขี่กันสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนเฉลี่ย40นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ 40 กว่าแล้ว
ใช่ครับนักกีฬาเราขี่กันเนี่ย 40เนี่ยธรรมดาแบบว่าถือว่าแบบโอ้โหเร็วละ เดี๋ยวนี้คือแบบธรรมดาแล้วครับชาวบ้านขี่กันก็40ต้อง45ขึ้นนะครับ ถึงจะเรียกว่าเร็วจริงๆ ปรากฏว่ารอบเมื่อกี้ไปคนที่อันดับที่1ในรอบพรามเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นนนทศักดิ์นะครับเสื้อสีฟ้านี่นะครับ เหมือนจะไล่กันทันแต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ก็ยังพยายามตื้ออยู่นะครับ ยังคาอยู่ข้างหน้าอยู่ แต่ตอนนี้ผมพี่ดูแล้วว่า ทางเสื้อสีขาวนะครับลุยดิโซซ่านี่น่าจะมีประสบการณ์ในการแข่ง fixed gear มาก่อนนะฮะ น่าจะหวังว่าจะทำอะไรสักอย่างสวนเลยนะครับขึ้นสวนนะครับทันนนทศักดิ์แล้ว
โอ้
แซงทางโค้งเลยนะครับ แล้วดูข้างหลังนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะมองว่า เมื่อกี้อยู่ด้วยกันไม่มีใครสามัคคี งั้นลองออกไปเองดูซิข้างหลังจะยังช่วยกันอยู่ไหม แต่บางครั้งก็เหมือนรูปเกมมันกลั่นแกล้งนะฮะ คนอื่นออกไม่มีใครช่วยไล่พอเราออกไอ้คนที่อยู่กันนั้น
ไล่เรา
มันช่วยไล่เรา <laughs> ทางนี้ทำไมไม่ช่วยกันหนีตั้งแต่แรกนะฮะ บางทีมันก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะฮะ สถานการณ์มันพาไป คือขี่จักรยานมันเป็นเรื่องการใช้แรงครับบาส
ใช่ครับใช้แรงบริหารแรงครับ แล้วก็ ในสมองเนี่ยต้องคิดเกมตลอดเวลาครับต้องแก้เกมคิดเกมตลอดเวลาครับ
บางทีเรามีแรงแต่ว่าคนที่เขาขี่กับเราเขาหมดแรงพอดี
ใช่
หรือบางทีเราคิดว่าเราอยากจะไปแต่เราดันแรงไม่มีเงี้ยมันก็
ใช่ครับ
ไม่ได้เนาะต่อหน้าต่อตา ก็ว่าปั่นด้วยกันทำไมมัน หนีกันออกไปได้
เพราะฉะนั้นต้องมีแรงเหลือนะครับแล้วก็ ทีนี้ก็เลือกจังหวะและโอกาสครับในการออกแรงให้เป็นให้ถูกนะครับ
โอ้โห ที่นำอยู่นี่คือลุยเดโซซ่านะครับผม หมวกสีขาวนักปั่นต่างชาติดูได้แบบว่าพริ้วเลยนะฮะขี่ไปหันซ้ายหันขวาแบบว่าเข้าโค้งคล่องมากเลยนะฮะ กำลังเข้าสู่รอบที่4นะครับเลยที่4รอบโอ้โหรอบนี้ขี่เร็วแข่งเร็วมากนะครับแป๊บเดียวนะฮะ น่าจะมีคนจ้องรอบสุดท้ายอยู่นะครับ ที่เกาะกันมาตอนนี้ทุกคนขี่มาน่าจะเห็นแล้วว่าคนที่ค่อนข้าง active ที่สุดนะฮะก็คือนักปั่น หมายเลข103ลุยดิสเดโซซ่าเนี่ยนะครับนักปั่นต่างชาติในกลุ่มนี้เป็นนักปั่นต่างชาติทั้งหมด1คนท่านมีเพียง1คนท่านนะครับที่เหลือเป็นนักปั่นจากประเทศไทยนะครับ พยายามทำเกม active ตลอด แต่ที่มันไม่เบาเพราะว่า fixed gear นี้ถ้าเบาแล้วก็เร่งเบาแล้วก็เร่งก็กินแรงใช่ไหมฮะเหนื่อย
มันเบาไม่ได้ <laughs> เหนื่อยครับใช่ เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ครับ
สู้ ส่งกันไปดีกว่า อีก2รอบแป๊บเดียวนะฮะน่าจะมีคนพยายามออกไปบ้างนะครับต้องลองดู โอ้โหวิ่ง ไปคนเดียวก็ขี่ง่ายนะครับแต่ข้างหลังนี่ก็เหมือนจะไม่ยอมปล่อยกันเหมือนกัน ถ้าทุกคนคิดแผนเดียวกันหมดนี่ก็สนุกเลยครับว่าเดี๋ยวจะมาหนีกันรอบสุดท้ายนะครับ
<laughs> รอบสุดท้ายก็จะเร็วมากครับ
เร็วมากก็ต้องลุ้นนะครับเพราะว่า โค้งมันก็จะมีความเร็ว limit ของมันนะฮะ หลายโค้งนี่คือมันก็เป็นโค้งที่เรากันขึ้นมาเพื่อการแข่งขันมันไม่ได้เป็นโค้งปกติที่ขับรถกันฉะนั้น ไอ้มุมเหลี่ยมต่างๆเนี่ยมันไม่ได้รับกับโค้ง ตอนนี้คนที่นำอยู่นะครับก็เสื้อสีฟ้าหมวกสีขาวนะครับเป็นนนทศักดิ์นะครับผม แต่จับแฮนด์บนอย่างนี้เหมือนยังไม่เอาจริงหรือเปล่าครับยังดูเชิงอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ ยังดูเชิงอยู่ครับ
ที่เห็นข้างหน้าสองคนเสื้อขาวและเสื้อแดงอันนี้ก็เป็นนักปั่นที่กำลังจะโดนน็ อกรอบนะฮะ ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ว่า ตื้อไว้นะครับ
โอ้อันนี้เป็นเหมือน นักปั่น fixed gear เลยนะครับจริงจังเลยนะครับ
เกียร์แบบดิบๆเลยนะครับ
แต่นี่คือของที่กลุ่มหน้านี่คือ fixed gear racing ครับ
นะฮะหลายคนนี่ก็อย่างที่ว่าเป็นนักกีฬามาจริงๆฮะ
ใช่ครับ
การเป็นนักกีฬาก็จะมีการซ้อมที่เป็นระบบแบบนักกีฬาจริงจังใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวผ่านอีกรอบนี้ก็คือแค่เหลืออีกรอบเดียวนะฮะ ดูแล้วหลายคนที่เริ่มเก็บแรงมาน่าจะต้องลองทำอะไรดูสักครั้ง แต่ว่าก่อนเข้าเส้นชัยนะครับมันจะเป็นโค้ง S อยู่ประมาณ2ครั้ง ซึ่งตรงนี้แหละ ผมมองว่ามันพี่มองมันเป็นจุดชี้ขาดเหมือนกันเพราะว่าบางทีถ้าเราเข้าโค้งได้จังหวะที่เรา เข้าได้เด็ดขาดเนี่ยมันเปิดแกลบจากข้างหลังแล้วก็มันทำให้ข้างหลังอะไส้แซงขึ้นมาได้ยากอย่างตอนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
มีออกมาแล้ว1คนนะครับ เอ๊ะบางทีถ้านักกีฬาตัวเต็งจับกันเองเนี่ยนักกีฬาที่เป็นเหมือนเป็นตาอยู่นี่ก็มีโอกาสได้ไปได้อันดับเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับบางทีนี่ได้ที่หนึ่งเลยครับ
<laughs> เอารอบสุดท้ายนะครับหมายเลข106นะครับ วิสรุต นะฮะ คุณวิสรุตนะครับเหมือนจะเปิดแก๊ปออกมาได้แบบเนียนๆเลยนะครับตอนนี้ ข้างหลังตอนนี้น่าจะเป็น ลุยส์เดโซซ่านะครับน่าจะดูกับ นนทศักดิ์อยู่นะครับ3คนข้างหลังนี้น่าจะดูเชิงกันอยู่เพราะเห็นฟอร์มมาแล้วทั้ง3คนนี่คือ
อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
อยู่ด้วยกันตลอดแล้วมีการออกมายิงละ ต่อไปตรงนี้ตรงช่วงนี้เป็นช่วงทางตรงที่ใช้ความเร็วได้เต็มที่นะครับจนก่อนถึงช่วงยูเทิร์นนะฮะ
ดูทุกคนเลือกใช้เกียร์ได้พอดีนะครับ
เห็นน้องสองคนที่น่าจะโดนแลบไปรู้สึกจะใช้เกียร์เบาไปนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ ก็คิดว่าน้องคงไม่เคยมาเจอความเร็วแบบนี้ครับ
นะฮะ
คิดว่าปกติก็คงเป็นเหมือน city ride ก็คือแบบเป็น fixed gear city เล่นเนี่ยครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าเราใช้เกียร์หนักเกินนี่มันเอารถไม่อยู่นะครับเราไปขี่ในที่ที่ไม่มีจราจร
ใช่ใช่เบรกไม่อยู่
พอเป็นการแข่งแล้วเราปิดถนนหมดมันก็ไม่มีรถอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็ใช้ความเร็วได้เต็มที่
ใช่ครับ
อันดับที่1ผู้ชนะของรุ่น fixed gear จะอยู่ในกลุ่มหน้านี้นะครับ4คน มาลุ้นกันครับ ผ่านโค้ง S แล้วก็ เข้าสู่ช่วงทางตรงแล้วก็จะเป็นเอาครับเร่งแล้วครับเห็นได้ชัดเลยครับว่ามีการเร่งความเร็วแล้วนะครับจากนนทศักดิ์นะครับ จะสามารถทิ้งคู่แข่งทิ้งเพื่อนได้ไหมนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเป็นโค้งยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นเสร็จแล้วก็จะมาเข้าโค้ง S อีก2โค้งแล้วก็เข้าสู่เส้นชัยนะครับ โอ้โหทำเวลา ดูเวลาต่อรอบแล้วเนี่ยนะครับเร็วเร็วเหมือนรุ่นเสือหมอบเลยนะครับทั้งที่ ไม่มีเกียร์นะครับไม่มีเกียร์ให้เปลี่ยนนะครับ
น่าจะเข้าโค้งเร็วกว่าเพราะว่าเบรกไม่ได้แล้วเข้าโค้ง
<laughs> แบบมานั้นครับลุยเซลซ่าตอนนี้นะครับพยายามกระตุก pace ตลอดนะครับ
ตอนนี้มีแก๊ปนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น น่าจะน้องนนทศักดิ์น่าจะได้เปรียบนะครับแต่ตอนนี้มีแก๊ปแล้วนะครับ
เท่าที่พี่ดูเหมือนนนทศักดิ์จะใช้เกียร์หนักกว่าเขานะครับแล้วจะมีมันจะเสียจังหวะคือตอนออกโค้งต้องเร่งตลอดนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะลุยโซซ่านี่เรียกว่าความเร็วที่ใช้กับรอบขาที่ใช้เนี่ย เรียกว่าพริ้วเลยนะฮะเหมือนกับอีกคนที่ตามมาก็ใกล้เคียงกันน่าจะใช้เกียร์ใกล้ๆกันเอาละครับ
แล้ว ทางตรงสุดท้ายครับ
ทางตรงสุดท้ายแล้วนะครับมันลุ้นกันครับอันดับที่1
โอ้
โอ้ลุยขึ้นไม่ได้นะครับโอ้โห
ลุยส นี่ยอมเลยนะครับ
ลุยน่าจะยอมแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าทำเกมดีจริงๆนะครับได้ใจไปเลยนะครับ สุดยอดนะครับ3โอเคนะครับส่วนนนทศักดิ์ได้ไปอันดับที่4นะครับ มาเดี๋ยวต่อกัน Men Open 8รอบสนาม นะครับแล้วก็คนที่ ปั่น ในช่วงเช้าไปเรามาเจอกันนะครับ รุ่นรวมอีกที6รอบนะครับรวมกันไปเลยนะครับ เพื่อความมันนะครับเวลาเราได้พอดีครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าใจมากๆนะครับทุกคนที่มาแข่ง fixed gear แค่คิดว่าจะเอารถ ที่มันไม่มีเกียร์ไม่มีเบรกมาหวดเต็มที่ในสนามแบบนี้ <laughs> ต้องยอมรับแล้วนะฮะ แล้วใจต้องมาเลยฮะขนาดไหนครับโอ้โหสุดยอดนะครับสนุกนะฮะ ไปได้ก็อยากเห็นการแข่งแบบนี้อีกนะฮะ